โยคีท่านหนึ่งที่เกือบจะบรรลุอรหันต์สายคลีน แต่มาตกม้าตายกลางดงเบเกอรี่ ไทม์สวัสดีค่ะ บ่ายวันหนึ่งได้เจอคุณป้าที่เคารพรักท่านหนึ่ง ไม่ได้เจอกันนานมาก แกเดินยิ้มหน้าแป้นแล้นเข้ามาทักทาย แต่แววตาคุณป้าเหมือนคนที่เพิ่งหลุดออกมาจากที่ใดที่หนึ่ง มีความสับสนงงงวยหน้าตาคุณป้าบ่งบอกถึงต้องการที่พึ่งอย่างแรงกล้า และก่อนที่เราจะเอ่ยปากถามคุณป้าว่าไปทำอะไรมา คุณป้าก็เปิดฉากสนทนาแบบให้เราไม่ได้ตั้งตัวเลยว่า ป้าไปหาหมอมาจ้ะ หมอบอกว่าคอเลสเตอรอลป้าสูงอยู่เลย สิ้นเสียงคุณป้า ทุกอย่างเงียบกริบเลยค่ะ เงียบจนไม่ได้ยินเสียงแม้กระทั่งลมพัดผ่านทะรอบตัว ภาพลักษณ์ของคุณป้าในสายตานะคะ คุณป้าคือสายบุญยืนหนึ่งเข้าวัดทุกวันพระ ไม่กินเนื้อสัตว์ ในวันพระไม่แตะของทอด ชีวิตคลีนยิ่งกว่าผ้าขาวที่เพิ่งผลิตออกมาจากโรงงานอีกนะคะ แล้วคุณป้าก็ไล่ต่อด้วย inner ของนักสืบโคนันที่กำลังจะไขปริศนา ป้าแกบอกว่า งงมากเลยนะ ป้าไม่ได้แตะสามชั้น ไม่เฉียดไก่ทอด กินแต่ปลาต้มๆนึ่งๆ ผักลวกจิ้มน้ำพริกเท่านั้นเอง แต่ทำไมทำไมเจ้าคอเลสเตอรอลมันพุ่งสูงปรี๊ดเหมือนประหลอดวัดไข้แตกอย่างนี้ละหนู ฟังแล้วก็เอะใจนะคะ มันเกิดอะไรขึ้น มันเปรียบเหมือนบุญที่ทำแล้วไม่ส่งผล หรือว่าทำผิดตรงไหนกันแน่ เราจึงดึงมือคุณป้ามานั่งคุยกันอย่างจริงจังแบบซีเรียสเลย และเราก็ได้ค้นพบว่า มารที่ซ่อนอยู่ในคราบนักบุญนั้น มันไม่ได้มาจากหมูกรอบ ไก่ทอด หรือสิ่งใดๆที่เป็นของอันตรายที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า แต่มันแฝงตัวมาในรูปแบบที่ใสซื่อบริสุทธิ์ มีสีสันสวยงามหอมนุ่มนิ่มน่ารัก และหวานจนใจสั่น ใช่แล้วค่ะ ขนมปังเบเกอรี่ครัวซอง และผองเพื่อนน้ำหวานทั้งหลายนั่นแหละ ตัวดีเลย พอคุณป้ารู้ความจริงเท่านั้นล่ะค่ะ คุณป้าถึงกับตาโตตะลึงพึงเพริด เหมือนเห็นผีกลางวันแสกๆ เพราะอะไรน่ะล่ะคะ ก็เพราะเบเกอรี่พวกเนี้ย มันคือความรักและเป็นรักแรกและรักแท้ของคุณป้าเลยนะคะ คุณป้ากินมันทุกวันทุกมื้อ ไม่มีวันไหนเลยที่คุณป้าจะไม่แตะขนมปัง นี่มันชี้ชัดเลยนะคะว่าของหวานไม่เคยหวานจริง เพราะมันคือความขมขื่นที่มาในรูปแบบของครีมฟูฟู แป้งนุ่มๆ เป็นแฟนเก่าในคราบของครัวซอง มันไม่แสดงอาการตั้งแต่คำแรกหรอกนะคะ แต่มันจะสะสมค่อยๆกัดกินแล้วก็มาโผล่เอาตอนผลเลือดนั่นแหละค่ะ เรื่องนี้มันสอนใจพวกเราได้เจ็บจี๊ดเลยนะคะว่าบางครั้งที่เราคิดทำความดีที่สุดแล้วอะ แต่ถ้าผลลัพธ์มันยังออกมาไม่ดี อาจจะเป็นเพราะเรายังทำดีไม่ครบ หรือยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหตุที่แท้จริงของปัญหามันนอนแล่แอ้นแม้งอยู่ตรงไหน มันตรงกับหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เป๊ะๆเลยนะคะ คือหลักอิทัปปัจจยตาที่ว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปด้วย แปลเป็นภาษาแบบชาวบ้านเราๆก็คือ เมื่อมีเหตุแล้วก็ย่อมมีผลนั่นเองล่ะค่ะ หากเรายังยึดติดกับพฤติกรรมเดิมๆ โดยไม่รู้ว่ามันคือเหตุแห่งทุกข์ แม้เราจะเว้นเนื้อสัตว์ แต่ถ้ายังดับความโลภในใจด้วยความหวานที่ไม่สำเร็จ ยังพ่ายแพ้ให้กับกิเลสที่ชื่อว่าเบเกอรี่ ทุกข์ที่ชื่อว่าคอเลสเตอรอลสูง มันก็จะยังวนเวียนอยู่ในร่างกายและในใจ ยังไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ คุณป้าก็เปรียบเสมือนโยคีผู้ตื่นรู้นั่นแหละค่ะ แต่เป็นโยคีผู้ตาสว่างแห่งวงการขนมอบ ในที่สุดคุณป้าก็ยอมรับความจริงว่าการบำเพ็ญเพียรเพื่อสุขภาพที่ดี มันต้องครอบคลุมทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น และสิ่งที่แอบแฝงมาในรูปแบบที่นุ่มฟู ซ่อนอยู่ในกล่องที่สวยหรู น่ารัก โลกยุคนี้ก็เหมือนกันนะคะ มันเต็มไปด้วยเบเกอรี่ในครัวชีวิต อะไรๆก็ดูน่ารัก น่ากิน น่าแชร์ไปหมด แต่เบื้องหลังความสวยงามอาจซ่อนแคลอรี่มหาศาล และความไม่รู้ไว้เต็มไปหมด จงอย่าหลงเชื่อแค่เปลือกนอก หรือภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาปลอบใจตัวเอง จงใช้ปัญญา ใช้โยนิโสมนสิกา คือการมองอย่างแยบคาย มองให้ลึกถึงเหตุ และเราจะพ้นจากผลที่เราไม่ต้องการเองนะคะ และสุดท้ายนี้ ธรรมะก็เหมือนสูตรลดน้ำหนักที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด ไม่ต้องอด แต่แค่รู้ทัน ว่าอะไรควรกิน อะไรควรงด ไม่ต้องเครียด แค่เข้าใจว่าทุกอย่างในชีวิตล้วนมีเหตุและปัจจัยของมัน การได้รู้ความจริงแบบคุณป้า แม้ตอนแรกจะเจ็บปวด แต่สุดท้ายมันคือการเยียวยานะคะ มันคือการปลดล็อกตัวเองออกจากวังวนเดิมๆ เพื่อเริ่มต้นใหม่ในทางที่ถูกต้องและดีกว่าเดิม ดังนั้น ลองกลับไปสำรวจชีวิตตัวเองดูนะคะว่า เบเกอรี่ชิ้นไหนในชีวิตเราที่เรายังแอบกินอยู่เงียบๆโดยไม่รู้ตัว บางทีเรื่องร้ายๆในชีวิตอาจจะแอบซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราทำไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วอย่าลืมนะคะ บางทีศัตรูตัวร้ายที่สุด ก็อาจจะมาในรูปแบบของสิ่งที่สวยงาม สิ่งที่น่าศรัทธา ความดีที่เราคิดว่าดีแล้ว สวัสดีค่ะ